แชร์หน้าจอนะ ดูหน้านี้ก่อนเลยนะ หน้านี้จะบ่งบอกถึง การมีโครงสร้างของกิริยาขยาต กิริยาขยาตเราท่องไว้ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง วิภัตติ วิภัตติ
มานา
การ วิภัตติ การ บท วจนะ บุรุษ ธาตุ วาจก ปัจจัย ทั้งหมด 8 อย่างด้วยกัน ที่ออกไปเสียงเมื่อกี้ก็คือวิภัตติการบทวจนะธาตุวาจกปัจจัยเป็นองค์ประกอบของ อาขยาต อันนี้ว่าตัวที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราดูการแสดงเนี่ยมันจะปรากฏอยู่แค่ หนึ่งอย่าง วิภัตติ ธาตุ ปัจจัย สามตัวนี้ส่วนที่เป็นตัวส่วนประกอบใหญ่ ที่เราเห็นอยู่ ตัวนี้เลย นี่นะ โครงสร้างประกอบ มี วิภัตติวิภัตติบอกอะไร การบทวจนะบุรุษ
บอก บท บุรุษ
แล้วก็ต่อไปก็ธาตุวาจกปัจจัยตัวปัจจัยตัวนี้ปัจจัยก็เป็นตัวบอกวาจก แต่ว่าเวลาเราพูดกันนะเราพูดว่าองค์ประกอบมันมีทั้งหมด8อย่างด้วยกัน เพราะว่าเขานับรวมอันนี้4แล้วก็ไปบวกนี้อีก1ขณะที่ตัวปัจจัยเองเนี่ยมันก็ยังบอกวาจกในตัวก็บวกอีก1ส่วนธาตุ เป็นเฉพาะ โครงสร้างอาขยาตทั้งหมดจึงประกอบด้วยองค์ประกอบ3อย่างด้วยกัน1ธาตุปัจจัยแล้วก็วิภัตติอาขยาต คราวนี้เวลาเราใช้กันจริงๆเนี่ย เวลาเราใช้งานเวลาเราใช้งาน เวลาเราใช้งานเนี่ย คำว่าธาตุในภาษาบาลีเนี่ยหมายถึงรากศัพท์ รากศัพท์นะธาตุคือรากศัพท์ ภาษาบาลีไม่เหมือนภาษาไทยภาษาไทยคำนามอาจจะเป็นรากศัพท์แต่ภาษาบาลี รากศัพท์คือธาตุธาตุคืออาการอาการดังนั้นธาตุเป็นสิ่งที่เราไปใช้ ในหลายๆเรื่อง ในหลายๆเรื่องก็จะมีเรื่องกิริยากิจก็ใช้ธาตุเดียวกัน ในเรื่องนามกิจก็ใช้ธาตุเดียวกัน ต่อมาปัจจัย ปัจจัยประจำหมวดธาตุ ปัจจัยประจำหมวดธาตุ เขาจัดเป็น ปัจจัยประจำหมวดธาตุเขาจัดเป็นกัตตุวาจก คำว่ากัตตุวาจกในที่นี้คือธาตุในหมวดกัตตุวาจกก็จะต้องถูกโดนบังคับไว้ว่าลง ปัจจัยจำนวนเท่านี้ ในกัตตุวาจก มีปัจจัยเท่านี้คือ8ตัว ที่เราใช้บ่อยคือหมวด RA ปัจจัยหมวด RA ปัจจัย เมื่อประกอบเสร็จก็จะมองไม่เห็นรูป มองไม่เห็นรูป มีอะไรบ้างมีภูธาตุหูธาตุสีธาตุชีธาตุมลธาตุที่เราใช้กันบ่อยๆนะที่อยู่ในแบบท่อง ส่วน RA ปัจจัยนี่ในหมวดรุทธาตุหมวดรุทธาตุเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรบ้างหมวดรุทธาตุเนี่ยมันก็เป็น RA เหมือนกันแต่ มันมีตัวนี้นิคหิต นิคหิตเป็นตัวสำคัญในหมวดรุทธาตุ หมวดหมายความว่านิคหิตตัวเนี้ยมันจะต้องไปผสมกับตัวต้นธาตุ ต้นธาตุรุทะ ก็จะต้องเป็นรุงทะ รุงทะ พอรุงทะเสร็จปุ๊บเขาจะต้องแปลงนิคหิต แปลงนิคหิตเป็นแปลงนิคหิตเป็นอะไรเป็นพยัญชนะที่สุดวรรคของ ทอทหาร เราไล่สิ ตะ ทะ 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 นะ รุนทะตัวนี้ก็กลายเป็นรุนใส่เป็นนอนหนูแฟน รุนทะ รุนทะ ทะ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 มา เขียนผิดรุนทะต้องเป็นนอทง นี่ ทะ แล้วพอเขาไปประกอบปุ๊บเขาได้ RA ปัจจัยหมายถึงว่าเขาจะใช้ A ก็ได้ R ก็ได้ มันก็จะได้รูปเป็นว่า รุน เทก็ได้หรือรุนทะแบบเมื่อกี้ก็ได้ได้สองแบบ รุนทะแบบนี้ก็ยังได้ รุนทะแบบนี้แล้วก็อาจจะไปบวกผสมเป็นติรุนทติ รุนทติ อันนี้คือหมวดรุทธาตุ หมวดรุทธาตุ เราเรียกชื่อหมวดเขาตอนตามศัพท์เบื้องต้นศัพท์ตัวแรกอันนี้ก็เราเรียกว่าหมวดภูธาตุหมวดภูธาตุ เพราะเอาภูเป็นตัวที่หนึ่ง หมวดภูธาตุก็จะลง RA ปัจจัย หมวดรุทธาตุลง RA แล้วก็มีลิขิตอาคมต้นธาตุ ลิขิตอาคมต้นธาตุ ต่อมาหมวดเทวธาตุ หมวดเทวธาตุลงยับปัจจัย ลงยับปัจจัยยะตัวนี้เนี่ยเวลาเขาไปประกอบเนี่ย กฎกลางแปลงเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับ กฎกิริยากิจที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อวาน ว่าตัวนัตถิปัจจัยแปลงเป็นยะไอตัวยะตัวเนี้ยเมื่อไปประกอบกับท้ายธาตุก็จะแปลงคล้ายๆกัน แปลงคล้ายๆกัน แปลงคล้ายๆกันอักขระมันจะมีใช้กฎก็เอากฎมาใช้ร่วมกันได้กฎมาใช้ร่วมกันได้ ต่อไปหมวดสุธาตุ สุธาตุลง นุนาปัจจัยนุนาปัจจัย สุ เปลี่ยนนุเป็นโนได้ก็สุโนติก็ได้ หรือวุนาติก็ได้สิโนติก็ได้ อันนี้ตามความเหมาะสม ตัวนุตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นโนได้ เปลี่ยนเป็นโนได้ เพราะว่าอุ ฐานเสียงเดียวกับสระโอ มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงกันได้บ้างเปลี่ยนแปลงกันได้บ้าง กีธาตุบวกนาอันนี้นาตัวพวกนี้นะ อันนี้นายนาไม่มีการแปลงไม่แปลงเลยไม่แปลง ไม่แปลง โผล่มายังไงก็เห็นอยู่อย่างนั้นอย่างเช่น เราประกอบว่ากีนาติอันเนี้ยกีธาตุชินาติจินาติ ยา บวกนาเป็นเขาเปลี่ยนยาเป็นชาก็เป็นชานาติ ทุนาติรุนาติปุนาติ กีธาตุที่บวกนาจะไม่มีการแปลงไม่มีการแปลงไม่เหมือนคนอื่น ยะมีการแปลง พวกนี้ก็ไม่มีการแปลงยะมีการแปลงนุนามีการแปลงบ้างในบางกรณีเช่นเปลี่ยนเป็นโน ต่อมานะหาปัจจัยมีปัจจัยตัวเดียวคือคะหะ ประกอบกลายเป็น คันหา
ขั้นขนาด
คันหา
ค่ะ
ปกติเข้าไปคันหาติย่อมถือเอา
อืม
คันหาติ แต่ถ้าเกิดเขาไปผสมกับไอยะไอยุงก็อาจจะเป็นคันเหยยุงก็ได้คันเหยยุง ผสมไปในลักษณะนั้นได้ ต่อมาตานาธาตุลงโอปัจจัยลงโอปัจจัยตัวนี้ ไม่แปลง ไม่แปลงนะ โอไม่แปลง ไม่แปลง แต่ว่าเวลาเห็นเราอาจจะมองไม่เห็นมันเพราะว่ามันผสมว่าเป็น ตะ โนติ กะ โลติ ชาคะโลติ ไม่แปลง สาคโรติ ต่อไปจุลธาตุในความรักบวกนีนยปัจจัย อันนี้ต้องมีการแปลง หลักการแปลงด้วยอำนาจของหน้าตัวนี้ อำนาจของหน้าตัวนี้ หลักการแปลงเราเรียกว่าวุฒิ วุฒิตัวนี้ วุฒิตัวนี้เป็นกฎอยู่ตายตัว รู้สึกครั้งที่แล้วไม่ได้ส่งไปให้ในทางไลน์เดี๋ยวส่งไปให้เพิ่มก่อน เอกสารที่ส่งไปให้ฉบับนี้เขาสรุปไปค่อนข้างจะดีเลย วุฒิ บาลีไวยากรณ์ ส่งไปให้แล้วนะ แต่ดูฟังอธิบายก่อน การพฤติ พฤติปัจจัยในกัตตุวาจกเนี่ยมันอาจจะมีการแปลง ไปทีละตัว กัตตุวาจกมี แปลงอะไรบ้าง อี อีเป็น เอ เป็นอายะ โอ โอเป็นโอ หรือเป็นอวะได้ ในหมวดสีธาตุสยธาตุ ต่อมาการพฤติต่อมานะ อันนี้เนนยปัจจัยในหมวดจุลธาตุที่เราพูดไปเมื่อกี้ สระที่มีอี อี เปลี่ยนเป็น เอ โอ โอเปลี่ยนเป็นโอ อันนี้ในส่วนของ กัตตุวาจก ต่อมา อันนี้กรณีที่เขามีแค่สระธาตุตัวเดียวนะธาตุตัวเดียว E E เป็น A ได้ O เป็น O ต่อมาถ้าเกิดว่ามีสองธาตุสระเป็นต้นธาตุ R A นะ สระอะแปลงเป็น R ชาติติ R เป็น R E เป็น A O เป็น O เพราะว่าอะไรครับ รู้สาเหตุไหม A เกิดจากฐานเสียงอะไรครับ A เกิดจากฐานเสียง ใครรู้บ้าง A เกิดจากฐานเสียงอะไร สระสองตัวบวกกันได้เป็นสระ A สระอะไรบ้าง
อีกับโอ
อีกับอะ
อี อีกับ
อีอะอีอากับอีเป็น A นั่นแหละเขาเอานะมาแปลง เอานะมาเป็นในเรื่องนี้ก็เลยมีการแปลง จากติมะเป็นเตมะ ในทางเดียวกัน โอเปลี่ยนเป็นโอเพราะโอมาจากฐานเสียง
โอเป็นโอ
โอกับโอ โอเป็นโอก็เพราะโอกับอะเป็นโอนี่เรียกเลยฐานเสียงฐานเสียงนะนะปัจจัย นะปัจจัยที่มีการแปลง เขาแปลงด้วยอำนาจของนะแต่เสร็จแล้วสระเอมันเหลืออยู่ก็คือเนปัจจัยก็ต้องไปประกอบกับ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังธาตุ จะมีธาตุเหล่านี้ไม่ต้องพืชนะอันนี้ธาตุพิเศษที่ไม่ต้องพืช เขาก็จะสรุปให้เรา ตามนี้ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ไม่เป็นไร อันนี้เขาอาจารย์ที่เขียนเอกสารเนี่ยเขาพยายามจะสรุปให้เวลานักเรียนเห็น ข้อยกเว้นเราจะได้ไม่งง เพราะภาษาบาลีเนี่ยเวลาเราเรียนกันเนี่ย เราเรียนไปตั้งเยอะแล้ว เราก็เข้าใจว่ามันจะใช้ได้ประมาณว่า 100% จริงๆไม่ใช่นะ ที่เราเรียนไปทั้งหมดเนี่ย ตามกฎเป๊ะๆจะใช้อยู่สัก 80% ตีว่า 80% อีกไม่ถึงน่าจะสัก 90% อีก 10% เนี่ยเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เพราะบางทีเนี่ย เขาจะไม่ได้ตามกฎของที่เราเรียนไว้ 100% จะบังคับไปเลยว่าคำนี้เป็นอย่างนี้เท่านั้นเราก็ใช้ไปอย่างนั้น ใช้เป็นอย่างนั้นเลยเป็นกฎพิเศษเป็นกฎพิเศษ ซึ่งปรากฏอยู่ในการเทศหรือการอะไร ดังนั้นเนี่ยในที่เราเรียนไปก็ให้รู้ไว้ว่า มันใช้อยู่ 90% พอไปถึงเห็นอะไรที่มัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ให้รู้ว่าโอเคมันอาจจะอยู่นอกเหนือจากโครงสร้างที่เราเรียน ให้รู้ไว้อย่างนั้นอันนี้เรียกว่ากัตตุวาจกนะ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยในกัตตุวาจก เราสรุปมาให้ว่า อาเอยะนุนานานะหาโอนีนะยะปัจจัยในกัตตุวาจก ต่อไปกรรมวาจกลงยะปัจจัยกับเอเขาหน้ายะ เช่น กาละ กาลิยะเต แปลว่าใครสักคนหนึ่งอันเขาทำ อันเขาทำอยู่ ต่อมา ภาวะวาจก บวกเตแล้วก็ใช้วัตมนาเช่น ภาวะวาจกต้องเป็น เรียกว่าต้องเป็น อากรรมธาตุเท่านั้นธาตุที่ไม่เรียกหากรรมภาวะวาจกต้องเป็นธาตุที่ไม่เรียกหากรรมเท่านั้น ตัวอย่างเช่น โอยะเตที่เขายกให้เราดูโอยะเต คะมิยะเต คมิยะเตก็มีใช้ คมิยะเต คมิยะเตอ่ะต่อมาเขาบอกว่าลงปัจจัยยะก็จริงแต่ว่าในกรณีที่ว่ามันเป็นธาตุที่มีสองพยางค์เนี่ยก็อาจจะมีการ ลงอีอาคมหน้าณท้ายที่สุดธาตุด้วยเหมือนกันเช่นคามิยเตเป็นต้น ต่อมาเอตุกตัวคามิยเต
มียติ
คามิยเต
มี มีกรรมวาจกไหม
ไม่ใช่ก็เป็นภาวะวาจกเพราะ คำธาตุในความไปมันไม่เรียกหากรรม มันไม่เรียกหากรรม ในแบบที่เราเรียนกันนะเขาบอกว่าโอเคลงยะปัจจัยแล้วก็เตวัตมานาแต่พอไปใช้จริงอะมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมด บางครั้งเนี่ยในโจทย์นะเขาให้มาว่าภูยเต เพราะมันอีอาคมไม่ได้อีอาคมไม่ได้เพราะมันเป็นสระ มันเป็นสระที่ภูธาตุ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคามะธาตุเนี่ย ตัวข้างหน้ามันไม่มีสระ มันก็เลยต้องเอาไปใส่เพราะว่าถ้าไปใส่ผสมคำกันเนี่ยมันเป็นคำธาตุแล้วเห็นไหมครับ
อืม
มันจะแปลไม่ได้มันจะแปลไม่ได้ความเพราะอะไร เพราะคามาตัวเนี่ยมันต้องไปหาสระมารับมาผสม ก็เลยเอาไออีตัวเนี่ย
อืม
มาใช้ในหมวดภาวะธาตุเหมือนกันก็กลายเป็นคามิยเต คามิยเตแล้วก็ลบตัวนี้ไป ใช้หลักการเดียวกันกับ กลุ่มในเรื่องที่เราเรียนกันในกิริยากิจแบบเดียวกันเลย ทำนองเดียวกัน ทำนองเดียวกัน ต่อมาเหตุกัตตุวาจกลงเนนยนาเปนาปยะ เนนยนาเปนาปยะจะต้องมีการพฤติ เขาก็อธิบายไว้ เงื่อนไขเนนยนาเปนาปยะเหตุกัตตุวาจกถ้าต้องพฤตินะ ถ้าสระเป็น R E E O R R ก็ลบ R ออกเอานาเปไปใช้ก็คือพูดง่ายๆ R ก็ยังรักษารูปของเขาอยู่ ต่อมาถ้าสี E E จะต้องเปลี่ยนเป็น A เป็นอายะ E เป็นอายะเป็นสายะ พอสายะเสร็จแล้วเขาอะไรทำอะไรต่อ นาเปนาปยะไปประกอบต่อ นาเปนาปยะไปประกอบต่อ โอโอเพิดโอเป็นโอแล้วเอาโอเป็นอาวะ จึงเกยศัพท์เป็นศัพท์ว่าภาเวติ อันนี้ใช้บ่อยนะ ภาเวติแปลว่าทำให้เจริญ ทำให้เจริญในที่นี้เราหมายถึงการภาวนา ภาวนา อย่างเช่นว่าเราบำเพ็ญสมณธรรมหรือว่าเราบอกว่าเราเจริญสมาธิก็สมาธิภาเวติยังสมาธิให้เจริญก็คือบำเพ็ญภาวนาสมาธินั่นเอง หมวดภูธาตุเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าภาวนา รากศัพท์ของคำว่าภาวนา ต่อมาถ้าเกิดว่ามี สระต้นธาตุด้วยก็จะต้องฝึกต้นธาตุ อาเป็นกะเป็น กาอาเป็นอา กาเลติกาละยติกาลาเปติกาลาวิปยติ ชะทาธาตุ ชะทา ชะทาเปติชะทาปยติ อีเป็นเอเอาอีเป็นเอพิทะ เป็นเพเทติ เพทยติเพทาเปติ ติมะอันนี้มาจากติมะนะเป็นเตมะ โอเป็นโอ อันนี้เขาบังคับไว้นะว่าหมวดจุลธาตุลงเฉพาะ ในเหตุกัดลงเฉพาะนาเปนาปยะ ถ้าเจอหมวดรุทธาตุ ลงได้แค่นาเปกับนาปยะ เพราะว่าเนนยะเขาจะกลายเป็นกตุวาจกไป ต่อมาเหตุกรรมวาจก ลงปัจจัย10ตัวคือ อะเอยะนุนานานะหาโอเนนยะ เหตุกรรมวาจกปัจจัย10ตัว แล้วก็ลงนาเปไปด้วย แล้วก็ลงยะปัจจัยกลับเข้าไปอีก
มาคือได้ แต่
แล้วก็อีอาคมนะยะเอปุ๊บบวกเข้าไปอีก
อีอาคมด้วย
สรุปรูปเหลือเป็น นาปิยะนะครับ นาปิยะ แล้วก็มีปัจจัยในกตุวาจก10ตัวก็แล้วแต่ที่ผสมเสร็จแล้ว แต่ว่าโดยทั่วไปมันก็จะเป็นอปัจจัยพออปัจจัยปุ๊บก็จะไม่เห็นอะไร ก็จะเห็นกลายเป็นรูปแบบนี้ เช่น ก็จะกลายเป็น กา ลา ปิ ยะเต นี่คือกาลธาตุ เพราะด้วยอำนาจของนะ มันก็ยังทำงานอยู่ จากกาลธาตุ ก็กลายเป็น กาลาปิยเตอยู่ดี ด้วยอำนาจของนะ ทีฆะต้นธาตุ ทีฆะต้นธาตุ ที่เป็นอะนะพฤษก็เรียกว่าพฤษต้นธาตุ อะพฤษเป็นอา แต่ถ้าอีเป็นเออุเป็นโอ นี่คือการพฤษต้นธาตุด้วยอำนาจของนะ ไอการพฤษด้วยอำนาจของนะนี่ถ้าสรุปก็ สรุปว่าถ้ามันมีต้นธาตุเป็นอะให้เอาเป็น อา อีให้เป็นเอ
อืม
อุให้เป็น
อืมอืม
โอ
อืม
ดังนั้นเวลาเราไปเจอศัพท์บางศัพท์เราไม่รู้เรื่องเราก็ดูก่อนว่าถ้ามันเห็นเป็นโอเราอาจจะต้องตีกลับไปเป็นสระอุ เราอาจจะจำศัพท์นั้นได้ว่ามันคืออะไร ว่ามันคืออะไร
เป็นอา ครับเป็นอา อี อีเป็นเอ แล้วก็อุ
อุเป็นโอ ต่อไปวาจก วาจกนี่สำคัญนะ วาจก วาจกยกประธานเป็นผู้ทำ โครงสร้างของประโยคตัวนี้ก็จะเป็นอันว่า แล้วก็กิริยา กิริยา อันนี้เป็นโครงสร้างของอาขยาตนะ ยกกรรมวาจกเป็นประธาน ก็จะต้องกลายเป็นอันว่า อัน แล้วก็กิริยา เหตุกัตตวาจกเป็น อันว่า ยัง ต้องมียังมา ให้ กิริยา เพราะกิริยานี้เช่น อันว่าบุรุษยังเหล็กให้กินแล้วเนี่ยคำว่ากิริยาในที่นี้ ต้องมีคำว่าให้ด้วยแล้วก็กิริยา ต่อมาเหตุกรรมวาจก ยกสิ่งที่เขาใช้ให้บุคคลเป็นประธรรมเป็นประธาน เช่น อันว่า อัน ยัง ให้ กิริยา นี่คือโครงสร้างของตัวนี้นะ ตัวอย่างเช่น อันว่าข้าวสุก อันนาย ยังพ่อครัวให้หุงอยู่
อืม
หุงอยู่ คราวนี้เหตุกรรมวจกมันมีส่วนที่ไม่มีอกรรมธาตุด้วย โครงสร้างก็จะกลายเป็น อันว่าอัน ให้ กิริยา ให้กิริยา ที่เขาเป็นอกรรมธาตุเช่นคำว่าไป คำว่าตก ตัวอย่างนะ อันว่าฝน อันเทวดาให้ตกแล้ว อันว่าฝน อันเทวดา ให้ตกแล้วนี่นะให้ตกแล้วนี่ก็จะเป็นอกรรมธาตุ อันว่า หรืออีกกรณีหนึ่งอันว่า เด็กชาย อัน พ่อแม่ ให้ไปโรงเรียนแล้วไปสู่โรงเรียนแล้ว ให้ไปสู่โรงเรียนแล้วก็ได้ เพราะอกรรมธาตุเช่นคำว่าไปคำว่าตกก็ได้ ไปในที่นี้ก็กรรมธาตุ
อืม
ตกนี้ก็ปัตตะ ปัตตะธาตุในความตกไป ต่อมาภาวะวาจกบอกเพียงความมีความเป็นไม่มีประธานหรือผู้ที่ใช้ให้ทำตัวนี้นี่จดไว้หน่อยก็ได้นะ จดไว้หน่อยก็ได้ จดไว้หน่อย ภาวะวาจกก็จะมีแค่โครงสร้างว่า อัน แล้วก็กิริยา ในส่วนวาจกมีใครมีคำถามอะไรไหม วาจกมีคำถามอะไรไหม อันนี้พยายามทวนของเก่า ด้วยสรุปนะ ด้วยสรุป ถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่เข้าใจก็จะได้ถามย้ำ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดตัวนี้นิดนึงนะอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวเข้าห้องอีกห้องหนึ่งนะที่แชร์ไปให้ใหม่